เจ๊เกลมากินชาบูที่ร้านนะทุกคน
แกะไหม
แกะไหม แกะไหม
อ๋อโอเค เดี๋ยวเอาให้สายนะ โอเคเก็บไว้สาย
มีอีกอันนึง ขอบคุณค่ะ
นี่จะเก็บไว้ก่อน จะเก็บไว้ให้ไง
ทายาทหมื่นล้านรักกันมาก งานนี้คนเป็นพ่อแม่ปลื้ม ล่าสุดน้องแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ทายาทตัวน้อย ของคุณแม่ชมพู่อารยา และพ่อน็อตวิศรุตรังษีสิงห์พิพัฒน์โดยงานนี้น้องแอบิเกลได้มากินชาบูที่ร้านเฉาเทียนชาบู โดยต้องบอกเลยว่าน้องแอบิเกลก็ถูกหลอกล่อจากของขวัญที่พี่ๆมอบให้ ซึ่งงานนี้น้องแอบิเกลก็ทำสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง โดยที่พี่ๆได้ให้ของขวัญน้องแอบิเกล แต่น้องแอบิเกลกลับบอกพี่หนองเจี๊ยบว่าให้เก็บของขวัญนี้ไว้ให้กับสายให้กับยุ เรียกได้ว่าให้อันไหนก็เก็บไว้ให้พี่ๆฝาแฝดได้เป็นอย่างดี แถมยังแบ่งให้ทั้งพี่สายพี่พาได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ โดยนอกจากนี้สิ่งหนึ่งที่น้องแอบิเกลเขาไม่แบ่งนั่นก็คือป๊อกกี้ซึ่งเป็นขนมที่ชื่นชอบนั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าเป็นของเล่นก็ต้องให้พี่สายพี่ยุ แต่ถ้าเป็นขนมของขวัญอร่อยๆน้องแอบิเกลเขาเหมาหมดถูกต้องไหมคะ น่ารักซะจริงๆ แบบนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจแย่เลยล่ะค่ะ ที่ลูกรู้จัก sharing และนึกถึงกัน แบบนี้ถ้ามีธุรกิจต่อไปในอนาคตก็มั่นใจนะคะว่าสามพี่น้องจะต้องรักกันมากๆและช่วยกันทำงานได้เป็นอย่างดี ชื่นใจป้าน็อตแม่ชมเขาล่ะค่ะ เลี้ยงลูกมาดีแบบนี้ก็ต้องได้รับคำชื่นชม จากแฟนคลับและคนบันเทิงมากมายเลย ว่าแต่วันนี้น้องแอบิเกลได้กินชาบูกับพี่ๆและคุณแม่หรือเปล่าคะ แต่ตอนนี้น้องแอบิเกลเองก็สามารถกินอาหารได้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆ ก็สามารถกินได้เองแล้ว เพราะตอนนี้ถือว่าเป็นเด็กโตแล้วนั่นเองค่ะ ฉะนั้นน้องแอบิเกลของเราไปนั่งกินกับคุณแม่ชมพู่และพี่แฝดได้สบายๆเลย ขอขอบคุณแม่ชมพู่อารยา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ